ผู้ที่เกิด3ราศีต่อไปนี้ถือว่าคุณเป็นราศีที่ผ่านศึกหนักมามากที่สุดในปี 2567 ต้องขอคารวะนะคะสำหรับผู้ที่เกิด3ราศีต่อไปนี้ คุณเป็นราศีที่เรียกว่าทั้งเจอเรื่องหนักเรื่องเครียดปัญหาความวุ่นวายทำนายทายทักในทางโหราศาสตร์ไม่ดีเท่าไหร่นะคะบอกข่าวดีนะคะว่าเหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะหมดไปเข้าสู่ปีหน้าฟ้าใหม่คุณเป็นราศีที่มีข่าวดีรอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะราศีแรกราศีกันนะคะ กันต้องรู้สึกนะคะว่าเอะอะอะไรก็กันไม่ดีเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นจากการที่คุณมีราหูอยู่ในดวงของคุณในปี 67 ตลอดทั้งปีส่งผลให้มีความวุ่นวายมีเงามืดเข้ามานะคะแต่ปัญหาต่างๆพ้นจากปีนี้แล้วจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอีกหนึ่งราศีก็คือคนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ย